เอ็ดวินเดินเข้ามาพร้อมหัวเราะแห้งๆเสื้อผ้ายับย่นเหมือนเพิ่งตื่นนอน ตามสไตล์ประจำตัวเขาแหละไม่เปลี่ยนเลย สวัสดีค่ะ ท่านเจ้าเมือง จ้าสวัสดีจ้าเอลิสจัง นี่น่ารักแล้วก็มารยาทงามจริงๆนะ คลีอามีขนมหรืออะไรไหม เอามาเสิร์ฟหน่อย ถ้ามีหนูก็เอามาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาดูให้นะคะ เอลิสยืนตัวตรงแล้วกล่าวทักทายอย่างนอบน้อม ทั้งที่ฉันไม่ได้สอนอะไรเลยนี่สิ ส่วนที่ฉันต้องยอมรับว่าเธอน่าประทับใจจริงๆ แม้จะปากจัดเวลาเจอเด็กวัยเดียวกันก็ตาม และแน่นอนว่าเอลิสเป็นที่รักของที่นี่มาก เอ็ดวินก็เหมือนพ่อที่คอยเอาขนมมาให้ลูกสาว คลีอาก็เหมือนพี่สาวที่คอยอ่ออย่างน่ารักจนฉันเริ่มน้อยใจเบาๆว่าสรุปฉันไม่ได้น่ารักบ้างเลยหรือไง เอ็ดวิน ฉันขอบคุณที่นายเอ็นดูเอลิส แต่ขอกลับมาเข้าเรื่องก่อน สรุปได้หรือยังว่าโจรที่ฉันจับได้ พวกมันต้องการอะไร ฉันรีบหาจังหวะเปลี่ยนเรื่องหลังคลีอาเดินไปหาขนม เพราะถ้าปล่อยไว้มีหวัง เอ็ดวินโออลิสจนพระอาทิตย์ตกแน่ อ้อขอโทษทีครับ อาจารย์ เอ็ดวินกระแอมเบากระแอมเบาใบหน้าเละเทะเมื่อกี้เปลี่ยนกลับมาเป็นจริงจังทันที ฉันเคยสั่งให้เขาสืบหาว่าทำไมกลุ่มโจรพวกนั้นถึงโผล่มาที่อานิคัส ซึ่งเป็นเขตชายแดนอันห่างไกล แทบไม่มีการค้าอะไรน่าสนใจเลย จากการสอบสวน พวกมันยังไม่ยอมปริปากง่ายๆครับ แต่เท่าที่รู้คือพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการขนาดใหญ่ อะไรบางอย่าง และมาที่อานิคัสตามแผน แผนการขนาดใหญ่ แล้วมันจะทำอะไรได้ที่ภูเขารกร้างนี่กันนะ ฉันพึมพำขณะครุ่นคิดและนึกถึงอีกสิ่งที่ติดอยู่ในใจ ว่าแต่พวกนั้นมีตราสัญลักษณ์รูปหมาป่าใช่ไหม ตราสัญลักษณ์ อะไรเหรอคะ เอลิสถามกลับมาด้วยหน้าซื่อๆ อ๋อ ก็ หมาป่าเป็นสัญลักษณ์ของลางร้ายน่ะ ถ้าใครกล้าใช้มันแสดงว่ากะเอาชีวิตมาเสี่ยงสุดตัวเลยล่ะ ฉันตอบพลางลูบคางครุ่นคิด เรื่องนี้ มันดูจะลึกกว่าที่คิดแล้วล่ะ อะไรเนี่ย ทำไมทำหน้างั้นไม่รู้จัก emblem เหรอ ฉันก็แค่ทำลาย emblem ที่หัวหน้าพกติดตัวเท่านั้นเองนะ แต่ก็ยังมีคนอื่นถืออยู่ด้วยสิ คิดว่าข่าวคงไปถึงเอ็ดวินแล้วซะอีก อ๋อ emblem เหรอคะ จำได้ว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่ามีมาตั้งแต่สี่ห้าพันปีก่อนนี่นา เป็นการวาดสัญลักษณ์สัตว์ลงบนแม่พิมพ์โลหะ แล้วพกติดตัวไว้เหมือนเครื่องรางป้องกันภัย ว่าแต่ท่านรู้เรื่องเก่าแก่ขนาดนั้นได้ยังไงคะ สมกับเป็นท่านปราชญ์จริงๆเลยนะคะ หา หมดสมัยไปตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้วเหรอ ตอนนั้นน่ะ emblem นี่ฮิตกันจนเดินชนกันยังได้ยินเสียงกระดิ่งเลยนะ แบบนี้เรียกว่าของตกยุคแล้วสินะ เสียดายแฮะ ฉันชอบมันมากเลยแท้ๆ พูดถึงเรื่องนี้จำได้ว่าคุณเคลเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า แม่มดเรกูลัสเองก็ชื่นชอบการตกแต่งด้วย emblem และมักสวมใส่อยู่เสมอ ดูเหมือนจะเป็นของที่มีเกียรติอยู่เหมือนกันค่ะ เงียบไปเลย ฉันมันผิดเองที่ชอบของแบบนั้น ว่าแต่เคลไปรู้เรื่องขายหน้าพวกนี้ได้ไงเนี่ย อายชะมัด เอาเถอะกลับเข้าเรื่องดีกว่า เพราะงั้นฉันยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลย ว่าทำไมพวกโจรถึงได้พากันใส่ emblem ทั้งๆที่มันควรจะสูญหายไปนานแล้ว หรือฉันแค่ตาฝาดเห็นเครื่องประดับดีไซน์คล้ายๆกันเฉยๆ ก็ พอเป็นไปได้อยู่นะ แม้มันจะคล้ายก็เถอะ แต่ฉันว่ามันเหมือนเกินไปหน่อย สรุปคือยังไม่รู้สักที ขอโทษด้วยครับ ท่านมาถึงที่นี่แท้ๆ แต่สุดท้ายก็ได้ข้อมูลไปนิดเดียวเอง อัญญประกาศคู่ ไม่เป็นไรหรอกเอ็ดวิน เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของนายแค่ฉันสงสัยนิดหน่อยเท่านั้นเอง แถมยังบุกขึ้นมาถึงบ้านนายแบบนี้อีก ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ฉันยกมือห้ามเอ็ดวินที่กำลังทำหน้ารู้สึกผิดสุดๆ ก็เพราะฉันมันเอาแต่ใจเองนั่นแหละ จริงๆ แล้วไม่ควรลากเจ้าตัวที่เป็นถึงเจ้าของแคว้นมาวุ่นวายเรื่องแบบนี้เลย แต่ก็ไม่ได้ มันเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ได้รู้สึกมานานนับพันปีแล้ว เป็นความรู้สึกไม่ดีเหมือนเห็นกองฟางรอถูกประกายไฟตกใส่ ลางสังหรณ์ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ แหวะ ขมปี กาแฟดำนี้ขมเกินไปแล้วค่ะ ท่านอาจารย์ดื่มของแบบนี้ทุกวันได้ยังไงคะ เอาหน้าเอาไว้ ถ้ามีข่าวอะไรอีกก็บอกฉันด้วยนะ ตอนนี้คนที่ติดต่อกับเมืองหลวงได้ก็มีแต่นายคนเดียว ต้องรบกวนนิดหน่อยล่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านปราดเองก็คอยห่วงหมู่บ้านเราตลอด ครั้งนี้ก็เพราะห่วงเรื่องหมู่บ้านอีกใช่ไหมล่ะครับ งั้นในฐานะเจ้าของแคว้นผมก็ยินดีช่วยเต็มที่ครับ เอ็ดวินหัวเราะอย่างเหนื่อยใจเหมือนทุกที รอยยิ้มแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ยังเป็นรอยยิ้มที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีได้เสมอ ขอบใจมากนะ เอ็ดวินเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ไม่เป็นไรเลยครับ อาจจะกลับแล้วเหรอครับ หา จะกลับแล้วเหรอคะ ทั้งที่ดิฉันเพิ่งหาเอาคุกกี้มาได้แท้ๆ อืมอยู่นานไปก็เกรงใจน่ะ ฉันกระดกกาแฟที่เคลชงจนหมดแก้ว แล้วลุกขึ้นทันที เรื่องเสร็จก็กลับนี่มันกฎทองของฉัน อยู่อีกหน่อยก็ได้มา อย่างน้อย ทิ้งเอลิสจังไว้ให้ก็ยังดี แคลโวยวาย แล้วเกาะขาแน่นไม่ยอมปล่อย ฉันถอนหายใจแล้วหันไปหาเอลิส เออ เอลิสยังดื่มกาแฟไม่หมดเลยค่ะ เธอยังนั่งจิบกาแฟดำอยู่ทั้งที่หน้าแทบเขียวแล้ว บอกให้ใส่น้ำตาลสักหน่อยก็ดันไม่ฟัง คิดจะเลียนแบบฉันไปเสียทุกเรื่อง แต่กาแฟมันก็แค่น้ำต้มถั่วไหมนั่นแหละ จะให้ไม่ขมได้ไงล่ะ งั้นก็รีบดื่มให้หมดซะ หรืออยากเติมนมกับน้ำตาลหน่อยไหม มา ไม่เป็นไรค่ะ เอลิสจะดื่มให้หมดเอง งืด ขมมม พอกระดกหมดในรวดเดียวก็แลบลิ้นแผลบอไมยมกหน้าแทบกลายเป็นสีน้ำเงิน ก็เลยบอกแล้วไงว่าอย่าฝืน แต่ก็ชักสงสัยนิดๆว่าเธออยากทำตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่านะ ถึงได้ชอบทำตัวนิ่งๆกับเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็ดื่มกาแฟดำอีก อืมช่างเถิดเด็กทุกคนก็ต้องมีช่วงที่อยากโตโตทั้งนั้นแหละ น่าขันนิดๆแต่ก็น่ารักดี งั้นไปก่อนล่ะเอ็ดวิน ครับไว้เจอกันใหม่ท่านปราดเอลิสจังก็แวะมาได้เสมอนะครับ อาเอลิสจังอย่าปปปน้องสาวของฉันนน ฉันเตะเคลที่เกาะขาอยู่เบาๆแล้วอุ้มเอลิสเดินออกจากห้องรับแขก แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้เอ็ดวินก็ยังออกมาส่งถึงหน้าประตู จริงๆเลยนายยังเป็นคนดีเกินไปเหมือนเดิมนะ เอลิสจะไม่กินกาแฟอีกแล้วค่ะ ท่านอาจารย์ก็หยุดดื่มเถอะมันต้องไม่ดีต่อสุขภาพแน่ๆขมก็ขม ครั้งหน้าก็ลองใส่น้ำตาลดูนะ จบบริบูรณ์ ว่าแล้วเชียว เครอาฝากเก็บแก้วให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ค่ะ หลังจากที่คุณเอลิสกับปราชญ์แห่งความสับสนเดินทางกลับไปแล้วคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมืองก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้งท่านเจ้าเมืองเองก็เหมือนจะหงอยๆพอแขกคนโปรดจากไปก็ไล่ฉันไปเก็บกวาดแล้วตัวเองก็หายเข้าห้องหนังสืออีกตามเคย พูดก็พูดเถอะ ท่านเจ้าเมืองนี่หลงรักหนังสือมากกว่าข้าวเช้าแน่ๆตอนทำความสะอาดห้องหนังสือเก่าฉันแอบส่องดูในตู้ด้วยล่ะแต่เสียดายไม่มีสักเล่มที่ฉันสนใจเลยแถมดูยังไงก็เหมือนสุ่มหยิบมาไม่ได้เลือกแบบมีรสนิยมอะไรเลย แต่ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเมธฝีมือหนึ่งอย่างฉันชมตัวเองก็ได้ใครจะทำไมฉันวิเคราะห์ได้ว่า กองหนังสือพวกนั้นน่ะจริงๆแล้วท่านเจ้าเมืองน่าจะกระซื้อไปให้ปราชญ์แห่งความสับสนเป็นของขวัญแง่ๆก็คนมันรักนี่เนอะ จำได้ว่าครั้งหนึ่งท่านเจ้าเมืองเมาเหล้านิดๆแค่หน่อยเดียว มั้งเล่าให้ฉันฟังว่าตอนเด็กๆท่านเคยเกือบจมน้ำแล้วได้ปราชญ์ช่วยไว้ตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนจะรู้สึกติดหนี้บุญคุณหรือไม่ก็ ติดหัวใจไปพร้อมๆกัน พอคิดถึงตรงนี้ฉันเลยเข้าใจว่าทำไมท่านถึงครองตัวเป็นโสดมาจนถึงทุกวันนี้ เพอรักแท้มันขมขื่นจริงๆ แต่พอได้ยินเรื่องพวกนี้ฉันก็สงสัยไม่ได้เหมือนกัน ว่าแต่ ท่านปราชญ์นี่เป็นใครกันแน่นะ ไม่เคยบอกชื่อไม่รู้แม้อายุหรือที่มาทั้งที่ฟังจากเจ้าเมืองบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านนี้มานานมากแล้ว ที่น่าขนลุกกว่าคือท่านเจ้าเมืองบอกว่าตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กจนตอนนี้ก็ไม่เคยเห็นท่านปราชญ์แก่ลงเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงจะพยายามคิดว่าอาจเป็นคนหน้าเหมือนรุ่นต่อรุ่น แต่เอาจริงๆไม่มีทางใช่ไหมล่ะ คนอะไรหน้าเด็กค้างปีค้างชาติขนาดนี้ ฉันเริ่มคิดว่าบางที เราควรแจ้งให้ท่านแม่มดทราบเรื่องนี้ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ พูดพลางฉันหยิบซองจดหมายที่มีตราประทับ เอ็มเบลม งามวิ้งติดมือมา กระซิบเบากระซิบเบากับตัวเอง ตัดภาพมาอีกที่ ที่ไหนสักแห่งในคฤหาสน์ร้างแสนอับทึบ ว่ากันว่าที่นี่คือที่รวมตัวของเหล่าผู้ไร้ตัวตน อากาศเย็นชื่นจน ขนลุกของตกแต่งในห้องก็เหมือนจะหลุดมาจากพิพิธภัณฑ์ซากเก่า ไม่มีเค้าโครงคำว่าอยู่สบาย เลยสักนิด ในห้องหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหลับไหลอยู่ แต่เสียงเคาะประตูอย่างหยาบคายก็ดังขึ้น ปลุกเธอให้ลืมตาขึ้นด้วยความขัดใจ เข้ามา เธอสั่งเสียงเย็นชา ประตูเปิดออกคนที่โผล่หัวเข้ามาคือชายหน้าตาเหมือนโจรสลัดเกรดซี ไม่ใช่แค่หน้าตาที่น่าขยะแขยง คือข้างในจิตใจ มันก็เลวระยำไม่แพ้กัน น่าเศร้าที่โลกนี้ยังมีตัวถ่วงแบบนี้หลุดรอดมาได้ แล้วมีเรื่องสำคัญอะไรถึงกล้ามาขัดการนอนข้า ถ้าเรื่องไร้สาระแล้วก็เตรียมตัวระเบิดเป็นเศษเนื้อได้เลยนะ หญิงสาวเอ่ยพลางนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่งามสง่าเกินกว่าคฤหาสน์พังๆนี้จะเหมาะกับเธอเส้นผมสีดำดวงตาสีแดง และหมวกแม่มดทรงสูงราวกับมงกุฎใช่แล้วเธอเหมือนแม่มดที่หลุดออกมาจากนิทานเลยทีเดียว เออ คือว่าขอรับพวกเรา ที่ออกไปทางเขาอนิกถูกขุนนางท้องถิ่นจับตัวได้ซะแล้ว คือไอ้พวกงี่เง่าโลภมากจนไปก่อเรื่องโดนพวกอัศวินจับได้ก็สมควรแล้วทิ้งไปเถอะข้าไม่สน แต่ท่านครับมันไม่ใช่แค่ใครก็ไม่รู้พวกที่ถูกจับไปคือหมาป่าภูเขานะขอรับ ว่าไงนะ หญิงสาวที่ตอนแรกทำท่าเบื่อหน่ายทันใดนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าเธอขยับตัวลุกขึ้นเล็กน้อย หมาป่าภูเขา กองกำลังหัวกะทิของเราที่ข้ามอบอาวุธดีที่สุดจากอัลคาคาให้พวกมัน ไม่ใช่หรือพวกมันมีหน้าที่ไปสร้างฐานค้าทาสแห่งใหม่ที่นั่นนี่นา ใช่ขอรับตอนแรกคิดว่าเขาอนิกนั่นร้างๆดีน่าจะสร้างฐานใหญ่ได้สบายๆแต่ดูเหมือนฝันจะสลายซะแล้ว หญิงสาวขมวดคิ้วแน่นแผนสร้างตลาดค้าทาสเถื่อนที่วางไว้พังทลายสินะ ตั้งแต่หลายปีก่อนมีแผนจะตั้งตลาดค้าทาสลับสลับแถวเขาอนิกเพราะมันห่างไกลสายตาทั้งแม่มดและอัศวิน ยิ่งตลาดใหญ่ขึ้นคนมาซื้อมากขึ้นกำไรมากขึ้นแต่ก็นั่นแหละความเสี่ยงโดนจับก็มากขึ้นด้วยแต่ ที่เขาอนิกน่ะไม่มีใครสอดแนมถึงนี่หว่าน่าจะรอด อย่างน้อยก็น่าจะรอดถ้าไม่พลาดแบบนี้นะนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะพวกทาสที่จับมาแล้วก็อยู่เต็มมือแล้วน่ะจะโยนทิ้งก็ไม่ได้ไหนจะเงินทุนที่เรี่ยไรมาไหนจะขุนนางที่นัดหมายจะมาเลือกซื้ออีก ตอนนี้ถอยก็ไม่ได้แล้ว คอคือ พวกที่รวบรวมมาเป็นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับอาจจะไม่เปลืองที่เก็บนักแต่ถ้าทิ้งไว้นานๆเด็กๆจะป่วยราคาก็ยิ่งดิ่งเหว ใช่เด็ก พวกมันจับเด็กมาทำทาสเพราะเด็กขายได้ราคาดีกว่าผู้ใหญ่ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงนั่นแหละน่ารักว่านอนสอนง่ายขายคล่อง พวกมันตั้งใจจะรวบตึงเด็กๆจากทั่วทุกสารทิศมาเปิดตลาดใหญ่ยักษ์ที่นี่ พวกเราไล่จับเด็กที่หลงอยู่ตัวคนเดียวหรือเด็กที่เจ้าของเก่าทำเล่นๆแล้วไม่อยากเลี้ยงต่อมาซื้อมาเก็บไว้ราคาถูกตอนนี้รวมได้ราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนในฐานลับชั่วคราวตั้งใจว่าพอตลาดมืดเปิดเมื่อไหร่ก็จะจับพวกมันยัดเข้าไปขายเป็นเงินก้อนโต เป็นแผนการใหญ่โตขนาดนี้ก็เลยมอบหมายให้บูเอลโก้คนที่ไว้ใจได้ที่สุดไปจัดการแท้ๆบูเอลโก้น่ะเป็นอดีตทหารของอาณาจักรอันคาคัสนะเผลอๆลูกน้องที่ติดตัวมันมายังเก่งกว่าทหารในสังกัดเราทั้งหมดซะอีกตอนสู้กับกองอัศวินแห่งมิตรภาพก็เคยชนะมาแล้วในยุทธวิธีกองโจรแล้วแบบนี้กลับถูกขุนนางชายขอบจับตัวได้ง่ายๆเนี่ยนะฟังดูผิดปกติสิ้นดีมันเป็นไปได้เหรอ แต่จากรายงานดูเหมือนเรื่องจริงครับจับตัวได้ตั้งแต่ต้นฤดูหนาวแล้วด้วยคาดว่าตอนนี้คงถูกส่งตัวเข้าคุกในเมืองหลวงเรียบร้อยแล้ว บูเอลโกอาจถูกประหารด้วยซ้ำเราจะยกพวกไปช่วยดีไหมครับ บูเอลโกผู้แข็งแกร่งดุจหมาป่าทั้งเก่งทั้งดุดันฝีมือของเขาครั้งหนึ่งเคยหว่านพายุธนูกลางความมืดจนทำให้กองอัศวินต้องถอยหนีมาแล้ว ทว่าตอนนี้เขาถูกจับงั้นเหรอ ความจริงที่ไม่น่าเชื่อทำเอาฉันถึงกับหน้ามืดเซไปเล็กน้อย ไปช่วยอย่าพูดไร้สาระหน่อยเลยตอนนั้นที่ไล่กองอัศวินได้ก็เพราะกองอัศวินไม่มีหัวหน้าคุมถ้าเราบุกเข้าเมืองหลวงไปแล้วก็ ไม่ทันได้ถึงคุกหัวเราคงหลุดจากบ่าแล้ว เมืองหลวงตอนนี้อยู่ในกำมือของแม่มดแห่งมิตรภาพ ทั้งเมืองนั่นเหมือนนั่งอยู่ในปากของปีศาจ ไม่สิแทบจะอยู่ในกระเพาะของมัน แล้วถ้าพวกเราบุกไปก็เหมือนไข่แดงวิ่งใส่ฟันคมคมเองนั่นแหละ จะสู้แม่มดได้เหรอ ไม่มีทาง ใครมันจะเอาชนะพายุเฮอริเคนได้ จะหยุดภูเขาไฟระเบิดได้ ไม่มี แม่มดนั่นคือหายนะที่แม้แต่ภัยพิบัติยังต้องหลบให้ ทหารเก่งๆนะหาใหม่ไม่ยากไปอันคาคัส ก็เจอเป็นขโยงส่วนตอนนี้ เราต้องเร่งยึดพื้นที่ตั้งฐาน ปราบหมู่บ้านรอบๆ พร้อมตามล่า ไอ้พวกที่จับบูเอลโก้ไป แล้วลอบฆ่ามันเสียให้มันได้ลิ้มรสว่าการต่อต้านเราคือหายนะ ครับผมเข้าใจแล้วงั้น จะเริ่มจากทางเขาเขาอนิกเลยไหมครับ อืมต้องไปสืบด้วยว่าที่นั่นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้าจะไปเองเจ้าด้วยเตรียมตัวโศกไอ้ลิงภูเขา พูดจบเธอก็ลุกขึ้นจากบัลลังก์อย่างสง่างาม สะบัดเสื้อคลุมพลิ้วไหวก่อนจะคว้าคทาใหญ่เทอะทะประจำตัวขึ้นมา เวลาสั่งสอนพวกไม่เจียมตัวมาถึงแล้ว เราจะควักลูกตามัดแขนขาคว้านไส้ พวกมันแล้วกระซิบให้ได้ยินว่า นี่คือผลลัพธ์ของการหาญกล้าต่อต้านพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่าบอสจะออกโรงเองขนาดนี้ต่อให้ศัตรูเป็นร้อยเป็นพัน เราก็ไม่กลัวละเพราะบอสน่ะ คือ ถูกแล้วข้าคือหนึ่งในแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ ผู้บรรลุถึงขอบเหวแห่งความมืดที่ตำนานยังขนานนาม สวมชุดสีรัตติกาลถือคทาประดับหมู่ดาว ราวกับภาพวาด ห้อยตราเครื่องหมายอันเรืองรองไว้ที่คอ แม่มดสีดำผู้เป็นที่หวาดหวั่นของทุกชีวิตในโลกนี้ ไม่มีใครได้ยินนามนี้แล้วไม่สะท้าน ไม่มีใครไม่เคารพ ไม่มีใครไม่ยอมจำนน เรกูลัส ข้าเรกูลัสแม่มดแห่งความเดียวดาย จะสั่งสอนพวกมันเองว่าความพิโรธของแม่มดเป็นอย่างไร คุคุคุ ฟะฮ่าฮ่าฮ่า เรกูลัส หญิงสาวผมดำผู้ประกาศตนด้วยเสียงหัวเราะเกรี้ยวกราด ก้าวออกจากฐานโจรอันซ่อนเร้นในมุมมืดของอาจิเมก ที่ที่แผนชั่วเลวทรามกำลังสั่นสะท้อนอยู่ในอากาศ